ยังไม่ได้มานะจนกว่าจะได้สำนึกนะครับโอ้โหล่าสุดเอริกเทนฮากยืนยันว่าเจดอนซานโชแยกซ้อมเดี่ยวต่อไปนะครับยังไม่มีความคืบหน้า เอริกเทนฮากกุนซือของแมนยูนะครับยืนยันว่าเจดอนซานโชยังไม่ได้รับอนุญาตให้กลับมาสู่ทีมและจะไม่มีชื่อในเกมเจอกับเบอร์ลี่หลังเจ้าตัวแยกซ้อมจากทีมชุดใหญ่เราต้องบอกว่าซานโชออกมาตอบโต้เทนฮากผ่านสื่อนะครับขณะที่สโมสรพยายามเคลียร์ข้อบาดหมางแต่ซานโชปฏิเสธที่จะไม่ขอโทษเทนฮากนะครับจนถูกสั่งลงโทษให้ไปซ้อมร่วมกับทีมอะคาเดมี่เทนฮากเนี่ยให้สัมภาษณ์ล่าสุดบอกว่ามันขึ้นอยู่กับเขา สำหรับทีมเรากำลังเตรียมความพร้อมไว้เจอกับเบอร์ลี่นั่นคือสิ่งที่เราโฟกัสเขาจะไม่มีชื่ออยู่ในทีมอันนี้คือสิ่งที่เทนฮากพูดถึงซานโชนะครับแมนยูจะไม่มีผู้เล่นในทีมชุดใหญ่มากถึงสิบคนจากเกมที่แพ้ไบเยิร์น สี่สาม เมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมาและเทนฮากกำลังรออัปเดตความพร้อมของลูกทีมว่าจะกลับมาช่วยทีมได้ทันเกมวันนี้หรือเปล่านะครับ โดยแฮร์รี่แม็กควายราฟาเอลวารานเมสันเมาส์แล้วก็โซเฟียนอัมราบัตใกล้กลับมาฟิตอีกครั้งแต่เทนฮากยืนยันว่าจะไม่เร่งรัดส่งลูกทีมลงสนามหมดเลยนะถือว่าเป็นอะไรที่ต้องมาตามนะครับเพราะว่าสถานการณ์ก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นักเตะเจ็บบ้างฟอร์มนอกสนามฟอร์มในสนามอีกนะครับแล้วก็ปัญหานอกเรื่องอีกนะครับมันเยอะแยะมากมายไปหมดมรสุมกำลังมาตกที่ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับต้องมาดูว่าจะแก้วิกฤตยังไงสำหรับเอริกเทนฮากจัดไปวัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยครับผม